สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับจากหน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครนพบว่ามีการพยายามลอบสังหารประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียหลายครั้งซึ่งเรื่องนี้ทางด้านคิริโลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางทหารกล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าเวลานี้อย่างที่พวกคุณเห็นพวกเรานั้นมีความพยายามแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นยังทำไม่สำเร็จคิริโลบูดานอฟบอกว่าเวลานี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือข่าวกรองของยูเครนนั้นพยายามในการที่จะจัดการกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะครับว่าคำกล่าวอ้างของเขานั้นมีพื้นฐานมาจากอะไรนอกจากนี้เขายังไม่ได้ให้ข้อบ่งชี้ว่าหน่วยสืบราชการลับหรือว่าหน่วยข่าวกรองอื่นๆของรัฐบาลยูเครนอาจเกี่ยวข้องกับแผนดังกล่าวด้วยหรือไม่ทางด้านคิริโลบูดานอฟมีชื่อเสียงในเรื่องการยั่วยุซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามจิตวิทยาของเขารัฐบาลยูเครนก่อนหน้านี้ได้พยายามในการที่จะสร้างสงครามจิตวิทยากับทางด้านรัสเซียในขณะที่ทางด้านรัสเซียออกมาตอบโต้คำกล่าวนั้นโดยทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียชี้แจงอย่างชัดเจนว่าความปลอดภัยของสุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่งในรัสเซียนั้นได้รับการรับรองอย่างดีภัยคุกคามจากรัฐบาลยูเครนเป็นที่ประจักษ์เด่นชัดคิริโลบูดานอฟยังราดเชื้อเพลิงลงในกองไฟโดยกล่าวว่าปูตินไม่ใช่บุคคลประนีประนอมที่ทุกคนในชนชั้นสูงของรัสเซียให้การยอมรับอีกต่อไปแต่เนื่องจากเขาอยู่ในอำนาจมานานกว่า 20 ปีรัสเซียจึงกลัวที่จะสูญเสียเขาไปนั่นเป็นเหตุผลที่เขาคาดหวังว่าสิ่งที่คล้ายกันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากการเสียชีวิตของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเช่นเดียวกับหลังจากการเสียชีวิตของเผด็จการโซเวียตโจเซฟสตาลินในปี 1953 ครั้งนั้นสำหรับผู้คนในสหภาพโซเวียตแล้วเสมือนโลกทั้งใบของพวกเขาพังทลายลงและพวกเขาไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่คิริโลบูดานอฟนั้นได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน จนถึงขณะนี้ยังไม่ค่อยมีใครรับรู้เกี่ยวกับการพยายามลอบสังหารประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินทางด้านคิริโลบูดานอฟเคยอ้างตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี 2565 ว่ามีความพยายามลอบสังหารประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพียงไม่กี่วันหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนว่ากันว่าผู้ก่อการเป็นชายจากคอเคซัสอย่างไรก็ตามคิริโลบูดานอฟนั้นไม่สามารถยืนยันคำกล่าวอ้างของเขาได้แต่อย่างใดในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเคยกล่าวเอาไว้ในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่าเขาเองเลิกนับจำนวนครั้งที่มีแผนการลอบสังหารเขาไปนานแล้วทันทีหลังจากการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 กองกำลังพิเศษของรัสเซียก็เริ่มปฏิบัติการตามล่าเขาในยูเครนครั้งล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคม 2567 หน่วยอารักขาบุคคลระดับสูงของยูเครนได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่เนื่องจากเจ้าหน้าที่2คนถูกกล่าวหาว่าได้รับการว่าจ้างจากรัสเซียให้ปฏิบัติการลอบสังหารวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้รวมถึงคิริโล บูดานอฟและเจ้าหน้าที่ยูเครนคนอื่นๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ